คลิปนิยายเสียงที่ท่านจะได้รับฟังนี้ได้ถูกจัดทำขึ้นมาให้เพียงคนเดียว หากเสียงไม่ไพเราะไม่ถูกใจท่านก็ต้องขอกราบขออภัย และได้โปรดเปิดใจรับฟัง เพราะตาไม่มีเงินไปจ้างใคร ได้โปรด ให้อภัยหากตาทำอะไรผิดพลาดไปกราบขออภัยด้วยนะคะ เรื่องสั้นจบในตอน เรื่องอุ้มรักหัวใจร้าว แต่งเรื่องและให้เสียงโดย Anutta ชนัญญาหยุดยืนอยู่หน้าร้านขายผลไม้ที่อยู่ในตลาด มือน้อยๆลูบท้องที่ติดเข็มกลัดเงิน ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าตอนนี้ชนัญญากำลังท้องอ่อนๆ เธอกลืนน้ำลายจนเจ้าของสังเกตได้ จนต้อง เดินออกมาถามไถ่ รับอะไรดีครับ เธอละสายตามาจากพวงองุ่นใส่มัสคัตสีเขียวน่ากิน และยิ้มอย่างจืดเจือน ไม่เป็นไรค่ะ รีบโบกมือและเดินเร็วๆจากไป ทำให้พ่อค้าหนุ่มได้แต่มองตามด้วยความงุนงง เขาเป็นอะไรของเขานะ พูดแล้วก็ได้แต่เกาศีรษะแกรกๆ คงอยากกินละมั้ง อยากรู้ก็ไปถามสิ เห็นว่าเป็นลูกจ้างร้านป้าหมวยน่ะ อำพล ลูกชายร้านขายผลไม้สนใจในคำบอกเล่าของคนขายพวงมาลัยที่อยู่ข้างๆร้านของเขา ป้าหมวยน่ะหรอ คนที่ขายก๋วยเตี๋ยวกลางตลาดใช่ไหม นั่นแหละ นั่นแหละ เห็นว่ามาเป็นลูกจ้างป้าหมวยแกได้เดือนหนึ่งแล้ว ไม่ค่อยพูดหรอก ใครสั่งก๋วยเตี๋ยว ก็เอามาส่งให้ อำพลพยักหน้า เขาติดใจในสิ่งที่เขาเห็น วันนั้นเขาจึงโทรศัพท์สั่งเส้นใหญ่ต้มยำเย็นตาโฟ ลูกจ้างใบหน้าสวยจึงนำใส่ถาดมาเสิร์ฟพร้อมกับพวงเครื่องปรุง อำพลยิ้มรับ ชื่นชมกับใบหน้างดงาม แอบเห็นว่าสายตาของคนท้องยังคงมองไปที่องุ่นพวงใหญ่นั้น ลูกของมันสีเขียวเกรดส่งออกนอกอย่างนั้น อยู่อย่างไม่วางตา นี่ครับเงินค่าก๋วยเตี๋ยว เขาหยิบเงินค่าก๋วยเตี๋ยวเต็มจำนวนและหันไปหยิบถุงพลาสติก พร้อมกับหยิบพวงองุ่นนั้นขึ้นมาเอาใส่ถุง คนที่รับค่าก๋วยเตี๋ยวมาพร้อมกับองุ่นพวงโตได้แต่ยืนงง เอาแต่ค่าก๋วยเตี๋ยวค่ะ ส่วนองุ่นนี่ฉันคงไม่มีเงินจ่าย เพราะรู้อยู่แล้วว่าองุ่นสายพันธุ์นี้ราคาแพงจึงไม่สบายใจที่จะรับไว้ ไม่เป็นไรครับ เอาไปกินเถอะ เมียผมนะ เวลามันท้อง อยากกินอะไรมันก็ต้องได้กิน ไม่งั้น พี่คงทรมานเพราะถูกเมียกดดัน เอาไปเถอะ ทีหลังอยากกินอะไรก็บอกนะ มีเงินจ่ายแล้วค่อยเอามาให้ทีหลังก็แล้วกัน ชนัญญารับมาด้วยความรู้สึกซาบซึ้งใจ น้ำตาของเธอถึงกับไหลซึม จนคนให้ถึงกับตกใจ เฮ้ย ร้องไห้ทำไม ไม่เอา ไม่ร้อง ไม่ร้อง ไป พี่ยิ่งใจอ่อนอยู่ด้วย เดี๋ยวก็ร้องตามกันพอดี ไปไป กลับไปกินที่ร้าน อย่าลืมนะ อยากกินผลไม้อะไรก็บอก ถ้ามีเงินเมื่อไหร่เราก็ค่อยเอามาจ่ายก็แล้วกัน ชนัญญารีบยกมือไหว้ ความเป็นจริงแล้วบนโลกใบนี้ก็มีคนใจดีอยู่มากมาย เพียงแต่เธอไม่เคยเจอ ชนัญญาได้แต่สะอื้น กลับมาถึงมุมหนึ่งข้างๆร้าน ก็รีบเปิดถุงพลาสติก แกะห่อที่แพ็คองุ่นราคาแพงนั้นออกมา กลิ่นหอมของมันตีจมูก น้ำลายสอ พร้อมกับอาการแสบจมูกเพราะน้ำตาที่กำลังจะไหลริน องุ่นลูกแรกเข้าปาก หวานฉ่ำหอมชื่นจิต น้ำตาอาบแก้ม เพราะอยากกินมาหลายวันแล้ว ป้าหมวยชะโงกหน้าออกมามอง เห็นลูกจ้างสาวของตนเองกำลังนั่งกินองุ่นไปร้องไห้ไปก็นึกเห็นใจ ป้าหมวยแกรับชนัญญาเข้ามาเป็นลูกจ้าง เพราะสงสารที่เธอออกเดินหางานทำทั้งๆที่กำลังแพ้ท้อง ไม่อยากให้ลำบากออกหางาน และคิดว่าเป็นลูกจ้างร้านของตนเอง บวกกับค่าแรงขั้นต่ำในแต่ละวัน ไม่น่าจะมีปัญหากับค่าครองชีพอะไร สอบถามแล้วว่าเป็นใครมาจากไหน เจ้าตัวก็บอกว่าเป็นคนต่างจังหวัด สามีของเธอตายไปแล้ว จึงย้ายมาอยู่ที่นี่ และเพิ่งจะรู้ว่าตัวเองตั้งท้อง ยิ่งฟังก็ยิ่งรู้สึกสงสาร ชนัญญาเล่าให้ฟังว่า ครอบครัวของเธอ เดิมเป็นคนมีฐานะ แต่สามีของเธอเป็นแค่ลูกจ้างในบริษัท พ่อแม่และครอบครัวจึงบังคับให้เลิกกัน ทั้งคู่รักกันได้เสียกันแล้ว เป็นคู่ผัวตัวเมียกันแล้ว จึงไม่ยอมเลิกราและได้หนีตามกันมา เมื่อเดือนก่อนเกิดอุบัติเหตุทำให้สามีของเธอเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ทำให้ตนเองต้องทนลำบาก อุ้มท้องเลี้ยงลูกไปตามประสาคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว ยิ่งได้รับฟังเรื่องราวก็ยิ่งสงสาร แกเองก็ไม่รู้หรอกว่าชนัญญาโกหกตนเองหรือเปล่า แต่ทำงานอยู่ด้วยกันเป็นนายจ้างลูกจ้างกันมาเป็นเดือน เห็นข้าวของเครื่องใช้ที่ดูมีราคา แต่เจ้าตัวก็ยังพยายามอดทนทำงานเพื่อเอาตัวรอด ทั้งเพื่อตัวเองและเพื่อลูกที่อยู่ในท้อง นันเอ้ย มานั่งกินให้มันดีๆสิ อย่าไปนั่งกินแบบนั้น ไอ้พลมันคงให้มาละสิท่า เดี๋ยวป้าเอาเงินไปให้มันเอง มาเถอะ มากินที่โต๊ะนี่มา ชนัญญาค่อยๆลุกขึ้นจากซอกเล็กๆ แล้วไปนั่งกินที่โต๊ะข้างๆรถเข็นร้านก๋วยเตี๋ยว ตอนนี้เป็นเวลาบ่ายจัด ลูกค้าน้อยลงแล้ว ชนัญญาได้กินองุ่นจนชุ่มฉ่ำใจเกือบครึ่งพวง รีบเก็บอีกครึ่งพวงเอาไว้อย่างดี เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนสิ ตอนเย็นค่อยเอากลับห้อง เสร็จแล้วก็ไปช่วยเก็บชามล้างด้วยนะ ชนัญญารีบทำตามด้วยความขยันขันแข็ง เธอรู้ดีแก่ใจทุกอย่าง ตั้งแต่เธอเก็บเสื้อผ้าหนีตามคนรักมาแบบนี้ เธอรู้ว่าทั้งคู่กำลังตกอยู่ในอันตราย แต่ก็เพราะรักและไม่อาจทนอยู่กับครอบครัวที่เก็บเธอมาเลี้ยงตั้งแต่ยังเล็ก หวังเอาไว้ให้เธอแต่งงานกับชายแก่ที่มีความวิปริตทางเพศกับเรื่องอย่างว่า เธอจึงไม่อาจทนอยู่ในสภาพนั้นได้ จึงเลือกที่จะหนีมากับเขา ทิพพลเขารักเธอด้วยหัวใจบริสุทธิ์ แม้จะเป็นแค่พนักงานต๊อกต๋อยที่ทำงานให้กับพ่อเลี้ยงของเธอ ชนัญญายอมละทิ้งความร่ำรวย มากัดก้อนเกลือกิน แต่หัวใจของเธอเป็นอันต้องแตกสลาย เพราะอุบัติเหตุที่ตนเองคิดว่ามันคือคำสั่ง เพื่อเก็บคนที่เธอรัก ไม่น่าจะผิดไปมากกว่านี้ เพราะตลอดเวลาที่เธอถูกเลี้ยงดูมา เธอย่อมรู้ตื้นลึกหนาบางของครอบครัวที่เลี้ยงดูเธอมาด้วย แม้พวกเขาจะมีเงิน และมีเงินปรนเปรอให้เธอ แต่ก็แลกมาด้วยความกดดัน และคอยบังคับ มันสิ้นสุดลงเหมือนเป็นฟางเส้นสุดท้าย ก็เพราะเธอต้องถูกบังคับให้แต่งงานกับชายแก่วิปริตทางเซ็กส์คนนั้น ทิพพลจึงรีบพาเธอหนี เธอคิดว่าเธอรอดแต่เขากลับกลายเป็นไม่รอด ในที่สุดเธอก็ต้องซ่อนตัวอยู่ที่นี่เพียงลำพัง เพราะทิพพลคงไม่มีวันกลับมาแล้ว ชนัญญารู้ตัวเองว่าท้อง เธอก็ไม่อาจไปฝากท้องกับที่โรงพยาบาลได้ เพราะกลัวว่าจะถูกตามหาจนเจอ และการได้อยู่ที่ร้านของป้าหมวย ชื่อของเธอก็ไม่ต้องเข้าระบบ คนที่ดีกับเธอมาก คนที่นี่ดีกับเธอมาก ทั้งพ่อม่ายหนุ่มโสดอยากเป็นพ่อให้ลูกของเธอมีก็มาก แต่ชนัญญายังไม่คิดจะมีใจให้ใคร จนกระทั่งเธอท้องได้7 เดือน เวลานั้นป้าหมวยก็เริ่มจะเตือนให้เธอไปฝากท้อง เพื่อที่จะได้ทำคลอดได้แบบปกติ ไม่มีใครเข้าใจเธอเลย และเธอก็ไม่สามารถบอกเรื่องนี้กับใครได้ ชนัญญาหยิบกระดาษแผ่นหนึ่งออกมา มันเป็นเบอร์โทรศัพท์ของใครบางคน คนที่เธอคิดว่าเธอไม่อยากจะโทรหา แต่ถ้าเธอไม่โทร เธอกับลูกคงไม่มีโอกาสรอดแน่ๆ เพราะฉะนั้นนี่คือเรื่องที่สำคัญมากสำหรับเธอ ไม่ว่าจะเป็นอย่างไร ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม วันต่อมาชนัญญาขอหยุดงาน เพราะเธอเองก็ต้องการไปหาหมอ มันเป็นข้ออ้างที่ป้าหมวยไม่รู้ว่าเธอจำใจจะต้องโกหก ความจริงแล้วเธอไปเพื่อรอพบกับใครบางคนเท่านั้น ในสถานที่แห่งหนึ่ง ที่ที่เธอคิดว่ามันน่าจะปลอดภัยที่สุดแล้วสำหรับเธอ มีรถยนต์คันสีดำมาจอดณจุดนัดพบ ในเวลาที่นัดหมาย ชนัญญาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งแต่งตัวทันสมัยลงมาจากรถคันสีดำ เธอสวมชุดสีขาวขลิบเหลือง สวมหมวกแก๊ปสีดำมีตราลิเวอร์พูล ตรงตามที่บอกเอาไว้แบบเป๊ะๆ ชนัญญารีบแสดงตัว ทั้งสองพบหน้าและอีกฝ่ายสังเกตท่าทีของเธอแล้วจึงเปิดประตูรถให้เธอขึ้นนั่ง คุณนันคะ คุณลินให้ฉันมาพาคุณไปที่บ้านหลังหนึ่งค่ะ เธอพยักหน้า เพราะเธอเองก็รู้อยู่ก่อนแล้ว เพราะเพื่อนคงจะพยายามช่วยเหลือเธอให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เธอจึงพยักหน้า ชนัญญานั่งรถไปเรื่อยๆกับผู้หญิงคนนี้ที่เธอพอจะได้เดาได้ว่าเป็นพนักงานของเพื่อน ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่ากัน และคอยอำนวยความสะดวกให้กับเธอเป็นอย่างดีระหว่างการเดินทาง ขับรถเกือบ3 ชั่วโมงจึงมาถึง บ้านนี้อยู่ในสวนมะพร้าว มันค่อนข้างจะลึกลับและเข้าไปด้านในค่อนข้างไกล มันเงียบสงบจนเหมือนว่าไฟฟ้าแทบจะมาไม่ถึง เมื่อรถจอดสนิทก็มีผู้หญิงวัยกลางคนคนหนึ่งรีบลงมาต้อนรับ ชนัญญาที่ค่อยๆอุ้มท้อง7 เดือนลงมารีบไหว้ผู้สูงวัยกว่า ไหว้พระเถอะจ้ะหนูนัน เธอยิ้มเล็กน้อยสีหน้ามีแววเหนื่อย หนูขอตัวก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมีคนสงสัยเอาได้ กันรีบยกมือไหว้เป็นการลา แล้วรถคันสีดำนั้นก็ค่อยๆขับออกไปจนลับตา เยลินอยู่ไหนหรอคะ หญิงสูงวัยทำท่าถอนหายใจ หนูลินนะไม่ได้อยู่ที่นี่หรอกจ้ะ แต่มีบางคนอยู่ที่นี่ แล้วก็กำลังรอหนูนันอยู่ด้วยนะ ชนัญญาทำท่าแปลกใจ ปรางทิพย์หญิงที่เธอลืมถามชื่อ เข้าไปจับมือเธอ เพื่อประคองพยุงให้เธอเดินขึ้นบันไดบ้านไม้ด้วยความระมัดระวัง ข้างบนบ้านไม่ได้ดูน่ากลัวอะไร แต่มันมีกลิ่นอายที่เธอเคยคุ้น นานมาแล้ว มีใครบางคนบอกกับเธอว่าเขาอาศัยอยู่ในที่แบบนี้ หรือว่า ชนัญญาไม่อยากจะคิดเลย ปรางทิพย์พาเธอเข้าไปในห้องห้องหนึ่ง สิ่งแรกที่เธอเห็นนั้นคือเตียงไม้และฟูกที่นอนสีขาวดูสะอาดสะอ้านน่านอน ข้างๆกันมีรถเข็นวีลแชร์ และสิ่งที่เธอ ไม่อาจคาดคิดได้ว่าเธอจะได้เห็นนั้นคือเขา ทิพวพล เขาอยู่ที่นี่ แม้ว่าร่างกายของเขาจะดูผ่ายผอมลงไปกว่าเดิม แต่ทว่าสิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือแววตาสีดำและมั่นคง รอยยิ้มที่พร้อมจะยิ้มให้เธอเพียงเท่านั้น คุณทิพย์ เธอยกมือปิดปาก ดวงตาเอ่อคลอไปด้วยหยาดน้ำตา นี่เธอไม่ได้ฝันไปใช่หรือไม่ เขาอยู่ที่นี่ไม่ได้เป็นดวงวิญญาณ แต่มีชีวิตอยู่ เขาอ้าแขน เหมือนจะรอให้เธอขยับเข้าหาเขา คุณนั้นผมคิดถึงคุณ เขาเอ่ยออกมาด้วยเสียงแผ่วเบา ชนัญญาร้องไห้โฮ ก่อนจะรีบโผล่เข้ากอดเขา เขาตั้งหลักและกอดเธอเอาไว้ ผู้หญิงที่เขาจะรักทั้งชีวิต ผู้หญิงที่เขาจะพร้อมที่จะปกป้องเธอ เธออยู่ตรงนี้แล้ว คุณยังไม่ตาย เธอร้องกับอกของเขา ไม่เคยคิดกลัว ไม่เคยคิดว่าเขาเป็นผีมาหลอก ผมตั้งใจให้ทุกคนคิดว่าผมตายไปแล้วนะสิ เขาก้มลงจุมพิตแก้มเธอด้วยความคิดถึง ก่อนจะจูบเบาๆที่ริมฝีปากของเธอ คุณรู้จักแม่ของผมแล้วใช่ไหม ชนัญญาเงยหน้ามองเขา ก่อนจะหันไปมองปรางทิพย์ แม่ของคุณเหรอคะ ท่านยิ้มด้วยความเอ็นดู ถ้าไม่มีแม่คอยดูแลผมแล้วก็ ผมคงแย่ เพราะเธอไม่ได้อยู่กับเขา จึงไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นบ้าง รู้แค่ว่าเขาไม่ได้อยู่กับเธอ แม้แต่ในข่าววันนั้น ยังคงรายงานชื่อของเขาที่เสียชีวิตในที่เกิดเหตุ เธอเสียใจมาก เอาแต่ร้องห่มร้องไห้อยู่เป็นเดือนๆ กว่าจะตั้งตัวได้ตั้งสติได้ เพราะต้องมีชีวิตอยู่เพื่อลูกของเธอ ท่าทางว่าเขาจะเจ็บหนักน่าดู ทิพพลเล่าให้เธอฟัง อาการของเขาที่เดินไม่ได้มา3 เดือน กว่าจะรักษาจนพอจะเดินได้ และทำกายภาพบำบัด ใช้เวลาอีกหลายเดือน ในที่สุด เธอก็ไม่ต้องมีอะไรกังวล ขอเพียงมีเขาอยู่ ทิพพลดูแลเธอเป็นอย่างดี เขาได้จ้างคนไปขนของของเธอมา และขอบคุณป้าหมวยที่คอยช่วยดูแลคู่ชีวิตของเขา เวลานั้นทิพพลเองก็มีคนคอยให้ความช่วยเหลือด้วยเช่นกัน เพื่อนของเขาอดีตเคยเป็นทหาร ตอนนี้ผันตัวมาเป็นนักสืบ และหาทางจัดการกับครอบครัวของเธอ อดีตที่เจ็บร้าว คนที่จ้องจะฆ่าเขาให้ตาย และบีบให้ชนัญญาแต่งงานกับชายที่วิตถารเรื่องเซ็กส์ ชายวิตถารไม่มีอะไรมาก เพราะถูกกำจัดก่อนใครเพื่อน เพราะความวิตถารวิปริตทางเซ็กส์จึงไปหาเด็กมาเพื่อสนองความใคร่ สุดท้ายก็ถูกจับได้เอง มีคดีความยาวยืด เพราะมีผู้เสียหายหลายคน ไม่นับรวมผู้เสียชีวิต ส่วนอดีตครอบครัวของเธอ พบว่าลึกๆแล้วมีคดีทำร้ายร่างกายถึงแก่ชีวิตมาแล้วหลายคดี แต่ได้ถูกปิดข่าวเอาไว้ด้วยเงิน พอถูกเปิดโปงก็หาข้อแก้ต่างอีกไม่ได้อีกต่อไป เพราะยิ่งค้นลึกเท่าไหร่ก็ยิ่งเจอ รวมถึงคดีของทิพพลเอง เพราะเขาได้ถูกจัดฉากฆาตกรรม ภายหลังได้จับคนจงใจขับรถตัดหน้าเขาได้ ผู้ชายคนนั้นสารภาพว่าได้ถูกว่าจ้างทำให้ความจริงเปิดเผย มีคดีหลายคดีถูกรื้อเอามาทำใหม่ ในระหว่างนั้นชนัญญาก็ได้ให้กำเนิดเด็กสาวที่แสนน่ารัก เด็กน้อยไม่ค่อยอ้อน เป็นเด็กดีของคุณย่า และพ่อแม่ที่พร้อมจะมอบความรักให้แก่ลูก ป้าหมวยมาเยี่ยมหลานในวันที่1 ตัวของชนัญญารู้สึกซาบซึ้งใจกับน้ำใจของท่านที่มีมากกว่าคนในครอบครัวอดีตของเธอซะอีก เธอจึงขอตั้งชื่อลูกสาวว่าดอกเหมย เป็นชื่อเล่นของลูกสาวของป้าหมวย ที่เสียชีวิตด้วยภาวะติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อ 20 ปีก่อน แกตื้นตันใจถึงขนาดร้องไห้โฮ ตอนนี้ชีวิตของเธอมีความสุขมากแล้ว อำพลรับการ์ดอวยพรมาจากป้าหมวย บอกว่าชนัญญาได้ฝากมาให้ มันคือรูปของชนัญญากับครอบครัวของเธอ ใบหน้าของเธอยามได้อุ้มลูกมีความสุข รอยยิ้มนั้นเขาจะจดจำเอาไว้ ค่าองุ่นเธอจ่ายให้เขาแล้วตั้งแต่เดือนแรกที่ได้เงินเดือน แต่ความเป็นจริงแล้ว เรื่องเงินนั้นไม่ใช่เรื่องสำคัญหรอก แต่มันสำคัญอยู่ที่ว่าการหยิบยื่นน้ำใจให้แก่กันนั้นสำคัญกว่า อำพลเอารูปนั้นแปะเอาไว้ที่ตู้เย็นของเขา เพื่อเอาไว้เตือนใจและสัญญาว่าถ้าเธอท้องลูกคนต่อไป เขาคงจะส่งผลไม้ไปบรรณาการหลานสักหนึ่งลัง จบแล้วนะคะ อุ้มรักหัวใจร้าวนะคะ ถ้าตาผิดพลาดประการใดตากราบขออภัยด้วยนะคะ แต่ก็คิดได้แค่นี้ก็เขียนออกมาได้ประมาณนี้เนาะ ตากราบขออภัยถ้าไม่ถูกใจใครนะคะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตามรับฟัง ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ต่อฝากชมผู้สนับสนุนนะคะ ตาจะได้มีราย ฝากด้วยนะคะ รักนะคะบุญรักษา สวัสดีค่ะ